อ่ะเข้าเลยยังไงคะพี่หยวน
นั่นน่ะสิยังไงคะก็คือไม่ใช่เป็นแบบแค่พี่ๆถามนะ
เออ
น้องยังถามเลยคือมันเป็นเรื่องที่แบบ มันยังไม่ได้เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยเพราะว่า นาฟเองก็งงแพทเองก็ยังงงอยู่อะไรเรื่องราวมันก็คือเกิดจากแพทไปรายการศึกสิบสองราศี
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยพี่หยวนเขาก็ไปด้วยเสร็จสับแล้วเราก็แบบว่าเออแบบ ยิ้มเราเราโดนแซวก่อนโดนแซวจากอาจารย์ลิงว่าเราแบบเฮ้ยทำไมพี่หยวนตอบคำถามแล้วเรายิ้ม
อืม
ยิ้มอะไรทำไมเราก็บอกอ๋อเราเราปลื้มกับคำตอบของเขาทุกครั้งเวลาที่ ดวงเนี่ยสมมุติถ้าเป็นคำทำนายที่มัน มันดวงไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเขาจะไม่ตอบคนอื่นเลยเขาจะตอบแค่ดวงเขาราศีเขา
อืม
แล้วก็เออฟังคำตอบแล้วเออ เขาเป็นคนคิดบวกเป็นคนแบบใจเย็นแบบว่า เออใจดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออเออยิ้มยิ้มแล้วเรายิ้มสงสัยเรายิ้มสี่ข้อเลยมั้งเรายิ้มเยอะไปหน่อยอาจารย์ลิงก็บอกเอ้ยทำไมถึงยิ้มเราก็บอกอ๋อเราก็ปลื้มเขาแล้วก็เคยทำงานร่วมกันมาก่อนแล้วก็ได้ฟังทัศนคติของเขาได้ฟังหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ผู้ชายคนนี้ใจเย็นแล้วก็มีความคิดที่แบบ
อืมอืม เออ เออ เออ
เฮ้ยความคิดดีพอเราฟังแล้วรู้สึกว่าเราได้อีกมุมนึง
อืม
จากเขาเราก็รู้สึกปลื้มเขาอะไรเงี้ยแล้วลุคเขาดูเป็นแบบผู้ชายแข็งแรงกล้ามเป็นมัดอย่างเงี้ยแล้วบางทีเล่นละครอ่ะเขาก็จะเล่นเป็นแบบบทแบดแบดแต่ชีวิตจริงเฮ้ยไม่ใช่เลยสุภาพบุรุษมากเราก็เลยบอกว่าเราปลื้ม
เออ อืม
แค่นั้นแหละ
เออเป็นประเด็น
ใหญ่โตเป็นประเด็นมาอาทิตย์หนึ่งเลยคือหลังจากนั้นรายการก็แบบว่าอะไรลงมาคู่กันสิเราก็อุ๊ย
เออ เออ
เราก็แบบเขินเนอะ
อืม
แต่คนที่เขินจริงจัง และหนักกว่าเราคือพี่หยวน
เออ
หูแดงหน้าแดงจนเราแบบ อุ๊ยตายแล้ว
เออ
อะไรกันเนี่ยแล้วพี่หยวนเขาก็เหมือนแบบว่าเออพี่หยวนก็ปลื้มเราเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็คิดว่าเออไม่มีอะไรเพราะว่า
เออ
หลังจากเสร็จงานไปอะค่ะพี่หยวนก็ไม่ได้ไม่ได้ขอเบอร์เราไม่ได้ขอไลน์เราอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็คิดว่าเออคงเป็นการแบบปลื้มกัน ปลื้มกันเราเหมือนเราปลื้มใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปลื้มกันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยในในความปลื้มเราไม่ได้แบบลงรายละเอียดเนาะ ว่าจะอะไรยังไงเราก็แค่เออปลื้มกันแล้วตอนแยกย้ายเราก็ลากันปกติแต่ก็ไม่ได้มีแบบ น้องแพทพี่ขอเบอร์หน่อยเออแพทพี่ขอไลน์หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แยกย้ายกันไป
อืมอืมอืม
วันรุ่งขึ้น เอ๊ะทำไมมันมีประเด็นนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีพี่ที่รู้จักเขาส่งมาว่าที่มันยังมีประเด็นเนี่ยเพราะพี่หยวนเนี่ยมาเม้นใน ไอ จี เรา
อืม
หลังจากนั้นมาเม้นใน ไอ จี เหมือนประมาณว่าแพทลงรูปตอนนั้นเหมือนไปเล่นโกคาร์ทแล้วแพทก็บ่นว่าปวดตัวแล้วพี่หยวนก็มาบอกว่าแม่แม่ปวดตัวไม่เป็นไรอะไรเงี้ยถ้าปวดอย่างอื่นเดี๋ยวพ่อดูแล มันเป็น
เออ
มีคำว่าแม่มีคำว่าพ่อเข้ามาอีกคนก็เอาแล้วต้องคุยกันแน่ๆต้องมีการคุยกันแล้วล่ะหรือจริงๆแล้วแอบคุยกันมาแล้วเราไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นประเด็นวันนี้ให้พี่ๆได้มาถามนี่แหละ
เออ
ถูกปะแล้วก็พูดกันเราก็เลยต้องพูดกันตรงนี้ว่า
เออ
นับตั้งแต่ศึกสิบสองราศีมาจนถึงวันนี้ ยังไม่เคยได้คุยกันเลยนะคะ
อืมอืมอื
ยังไม่มีการคุยกันทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะเป็นความปลื้มกันเฉยๆมากกว่าอะไรเงี้ย พี่หยวนเขาก็อาจจะตอบแบบกลางๆเกรงใจอะไรเงี้ยกลัวว่าถ้าแบบว่า
อืม
ถ้าแบบตอบอย่างอื่นเดี๋ยวกลัวเรา เราจะเสียใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแกก็เลยอาจจะตอบว่าเออแกปลื้มนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วจน จนไปออกรายการอะไรเงี้ย เราก็เพิ่งรู้ว่า เออ พี่ชมพู่มีให้ไลน์เราไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็ยังไม่ได้ทักมานะคะ
อืม
น่าจะเก็บเอาไว้ก่อน
ตอนนี้รอไหมคะ
รอไหมครับ
ดองไว้ก่อน
รอเขาทักมาไหม
คืออย่างนี้แพทจะบอกว่ามันไม่ได้รอหรือไม่ได้อะไรเลย
อ่า
คือแพทมองว่าเรื่องทุกอย่างมันเป็นเรื่องอนาคต แต่ณตอนเนี้ยแพทยังไม่พร้อมจริงๆ ที่จะมี ที่จะมีตัวตนกับใครสักคนหนึ่ง คือมีเพื่อนได้ มีคนคุยได้ แพทไม่ติดเลยแต่ว่าจะให้แบบเปิดตัวเปิดหน้าเปิดโชว์อะไรเงี้ยแพทติดอันเนี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งตอนเนี้ยแพทไม่มีเวลาทำอะไรเลย งานลูกแม่ กินเวลาแพทไปแบบทั้งเจ็ดวันแล้วอะค่ะ ทีนี้จะมีใครสักคนหนึ่งเราต้องแบบ เราก็อยากมีเวลาให้เขา ซึ่งเราทำไม่ได้เราก็ยังไม่ต้องมี
อืม
แล้วถ้าจะให้แพทเปิด หรือคุยกับใครแล้วต้องมาเปิดทุกคนที่คุยแพทก็ไม่ใช่
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติเรามองกลับกันแล้วพี่หยวนอาจจะเอ่อเคยพูดว่าแบบเห็นบอกว่าในรายการอะไรอย่างเงี้ย
คือเราได้ดูไหม
ใช่ค่ะ ได้ดูทุกอันเลย แล้วก็เหมือนแบบว่าเห็นน้องแพทบอกว่ายังไม่ยังไม่สะดวกให้เข้ามา ใช่ หมายถึงยังไม่สะดวกให้เข้ามาจีบ แต่สะดวกให้พูดคุยกันก่อน
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ทักมาคุยได้
คือ ได้ คือแพทมองว่ามันต้องเริ่มจากการคุยกันก่อนด้วย
อ่า
คือพุ่งเข้ามาแล้วแบบจีบนะ มันก็ตะโกนเกินไป
ตะโกน
ทีนี้ไอ้เคสแบบนี้แพทไม่ได้เพิ่งเจอ แต่หลายๆคนก็ต้องทำความรู้จัก มันง่ายมาก สมมติไม่มีไลน์ไม่มีเบอร์อะ ดี เอ็ม คือเป็นช่องทางที่เรา
ง่ายสุด
ติดต่อกันง่ายสุด
อ่า
อาจจะทักมาว่านี่ไลน์นี่ไลน์พี่หยวนนะ
อ่า
นี่ ไอจี พี่หยวนนะ แค่นั้นก็ได้ แต่ว่าทั้งหมดที่แพทพูดมายังไม่เกิดขึ้นเลย
อ่าอ่าอ่า
คือเรามองว่าเราต้องมีการทักทายกันก่อน เพราะว่าหลังจากก่อนหน้ารายการเราก็ไม่เคยคุยกัน
อ่า
ก่อนก่อนหน้ารายการศึกสิบสองราศีอะค่ะ แพทกับพี่หยวนก็ไม่ได้ไม่ได้มีการแบบว่าชิดแชทกันติดต่อกัน เรามาเรามาเจอกันในรายการ แล้วหลังจากรายการมา เราก็ไม่มีชิดแชทกันอีก
อืม
แต่เรามีข่าวด้วยกัน
อืมอืมอืม
แต่เรามีข่าวด้วยกันตลอดเลย ตอนนี้แพทอ่านนั่งอ่านข่าวตัวเอง นั่งดูรายการที่พี่หยวนไปออกทุกรายการเลย แต่ว่าเราอะทุกคนอะเข้าใจไปแล้วว่าเรามีการคุยกัน แต่ว่าเรื่องจริงคือเราไม่มียังไม่ได้
อืม
เซฮายกันเลย หรือยังไม่ได้คุยกันเลย เลยแพทคิดว่าจริงๆใช่ แพทแค่บอกว่ายังไม่สะดวกมีแฟน แต่ไม่แต่ไม่ได้ปิดว่าแพทจะมีเพื่อน
อืม
มีพี่
อืม
คนเราก่อนจะไปไปความสัมพันธ์ที่มันไกลกว่านั้นอะเราต้องเริ่มจากแบบ เอ้ย
คุยกันก่อนทำความรู้จักกันก่อน
เออ นี่นี่พี่นี่นี่พี่นะ นี่นี่ไลน์พี่นะ มีไลน์ทักมานะ หรือแบบอยากแบบ เอ้ย หรือติดขัดอะไรบอกพี่นะ หรือแบบทักมาคุยกันก็ได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปออกรายการนี้ ประเด็นก็คือประเด็นของแพทนี่แหละ
อืม
อะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คิดว่ามันได้แบบนี้เราไม่ติดเลยเราเราเราโอเคมากถ้าสมมติว่าเพราะตอนนี้พี่หยวนมีครบแล้วมีทั้งเบอร์ละมีทั้งเบอร์เราไลน์เรา
เออ
ไอ จี เรา
แล้วให้ไปหมดแล้ว
เขามีครบแล้วในมือ
อ๋อ
มีแล้วคือมือเนาะ
บอกบอกเขาไปว่าโทรมาได้ค่ะ
เขามีเขามีครบแล้วแต่ว่าเหลือแค่ว่า
เออ
ทักมา
ทักมา
ทักมาสิคะ
เออ
ใช่ทักมาสิคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้เป็นการเพราะเราเออเราก็แอบ
แต่ว่าเรา
สื่อสาร
รออยู่เหมือน
อันนี้
ไหมคะ
กัน
คือบอกเขาว่าก็ทักมาเถอะค่ะอยากรู้
คือทักมาแล้วก็คือเราจะได้คุยกันด้วยอย่างน้อยอ่ะเราก็เป็นพี่น้องในวงการเดียวกันน่ะมีอะไรเราจะได้คุยกันอะไรเงี้ยส่วนฐานะมันจะขยับไปทางไหนหรือมันจะไม่ขยับเลยมันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
อืม
อืม
ใช่ ดีเราเราแพทก็รู้สึกว่าการตอบมันก็จะ smooth กว่านี้เพราะว่าตอนนี้แพทตอบแพทก็ตอบกลางๆเพราะว่า เราไม่มีหลังบ้านกันเลยอ่ะ
อืม
คือน้องถามนาบได้ว่าแพทไม่ได้ปิดแน่นอน นาบยังงงเลยเพราะว่าแพทมีอะไรแพทจะคุยกับน้องตลอดว่าอะไรเงี้ยจนมีข่าวอ่ะนาบยังแบบ
ยังไงพี่แพท
ยังไงตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยแพทก็เลยกลับหันกลับไปบอกว่าอืมพี่ก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
ก็ไม่รู้
เหมือนกัน
เอ
<laughs>
อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปสืบมาเลยเดี๋ยวมาเล่าให้
อ่ะ
เออ
แต่พี่แพทดูภายนอกหยวนเขาเป็นยังไงกับสายตาเรา
ฟัง อย่างที่บอกคือคือตอนนี้เราก็เห็นแต่ สิ่งที่เราเห็น
ภายนอก
อืม
กับการร่วมงานกันแต่เรายังไม่รู้เลยว่าจริงๆเราจะเข้าเข้ากันได้ไหมพี่หยวนยังไม่เห็นด้านมืดของแพทเลยนะ
เออเออ
ตอนนี้พี่หยวนเห็นแต่ด้านสว่างของน้องนะ
เออ
เออ
พี่หยวนว่าเจอด้านมืดเขาอาจจะ ไม่น่าเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ love อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ
จริงๆคนใหม่แพทต้องเป็นยังไง
อุ้ยไม่มีสเปคแล้วค่ะ
เออ
คือแพทไม่ได้คาดหวัง อะไรแล้วหลังจากที่ในชีวิตเราผ่านอะไรมา
อืม
เยอะแยะมากมาย
อืม
ทั้งเรื่องของตัวเองทั้ง เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น เราต้องการคนที่พอดีกับเราแหละ
อืม
คนที่พอดีกับเราคือ ไปกันได้ในทุกๆเรื่องพอดีกันไม่เยอะไปไม่น้อยไป
อืม
เนาะ
อืม
คือเรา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 ก็พูดกันตามตรงว่าแพทก็ยังว่าเอ๊ะพี่หยวนเขาจะใจเย็นไปหรือเปล่า
เออ
ถ้าถ้ากับเรา
อันนี้คิดไปล่วงหน้าแล้วเหรอ
เพราะเราก็เออเราก็คิดไปแล้วนะ
นับถามอะไร
เขาเป็นสายธรรมะนะเขาเป็นสาย
เออ
ก็ใช่
ธรรมะนะ
อืม
เราถึงบอกว่า
อันนี้ก็ธรรมะเหมือนกัน
เขาเป็นอะไร
อย่าอย่าเราอย่าเข้าวัดดิ
เราเป็นสายตะโกน
จริงอันนี้ก็
หลานปูมาดีมากแล้วเข้าวัดแล้ว
จริงเหรออ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวต่อ
ตกลงธรรมะนะ
เออธรรมะเข้าวัดนะเข้าวัดนะ
โอเค
ธรรมดาหรือเปล่า
เพราะเราเป็นสายธรรมะเนาะ
หรือว่าแค่ขับผ่านวัด
ไม่แต่ แต่จริงๆอ่ะคือที่นาฟกำลังจะบอกอ่ะว่าแพทย์สายธรรมะคือ แพทย์ไม่ไม่เที่ยวเลย
อ่า
ไม่เที่ยวไม่แฮงเอา
คืออย่างนี้ไม่ยอมทำอะไรเลยนาฟมันก็เลยบอกว่าอีกนิดเดียวคือไปวัดเถอะ
เออบวชชีบวชชีเถอะ
บวชเธอเออ
ไม่ยอมไม่ทำอะไรคือชีวิตมีแค่ว่าพอว่างวิ่งไปเยี่ยมแม่
อืม
เสร็จนะบอกเฮ้ยเย็นนี้ไปแล้วบอกไม่ไม่ได้เดี๋ยวพาเลสไปเรียนพิเศษ
อืม
อ่า
พอเลสเรียนเสร็จพอตกเย็นๆหน่อยนะบอกไปกินข้าวไหมเดี๋ยวพี่อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเอาเลสนอนละ
บางทีก็คือไปแล้วก็เท
เทแล้ว
กลับก่อนค่ะงง
ให้เวลาแบบไม่เกินสี่สิบนาทีอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้นี่ก็ต้องคอยดูเลยว่าพี่ชิ่งตอนไหน
เออ
อย่างเช่นบางทีอะน้องมีงานวันเกิดหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากไปเนาะเราก็อยากไปก็ถือดอกไม้ไป แต่นับพอให้ดอกไม้ปุ๊บอุ้ย happy birthday ปุ๊บนะ
กลับเลย
หาตัวแพทไม่เจอละ
หายในทีหายแล้วจ้า
เออ
ไอ้นี่เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่เอาอะไรเลยเหรอ
เออ
คือคือชีวิตก็คือจะกลับบ้าน
เรียบง่าย
อ๋อทำงานกลับบ้านมีแค่เนี้ย
อืม
แม่ชีวิตจะมีแต่งานมีแต่แม่แต่ว่าเรื่องความรักของเราก็มีทุกเดือนเลยนะ
รถมา
เออ
คือเธอเรียกว่าเรียกว่ามีเธอมีข่าวกับผู้ชายแน่นไปหมดเลย
มัน มัน มันมันงงอ่ะ มันย้อนแย้งกับเออ
เออ
มันจะเรียกไหม
เออ
เออ
มีทั้งหามาเอง แล้วมีที่ไม่ได้หามาด้วย
เออ
มีที่แบบ อ้าว เหรอคะ
เออ
เออ
กับมีที่แบบ อ๋อใช่ค่ะอ่า
แพทกลัวคนแพทกลัวคนเสพข่าวว่าสับสนไหมว่าอ้าว
เราต้องเสพข่าวแบบมีสติ
เออ
จริงๆ
เออ
เราเราแพทเป็นคนตรงอยู่แล้ว อะไรที่ให้ฟังจากปากแพทน่าจะ work ที่สุด
อืมเออ
อืมอันนี้น่าจะ work ที่สุด
หลายคนหลายคนแซวว่าแพทสวยเลือกได้ค่ะเต็มไปหมดเลยทุกเดือน
คือจริง ๆ แล้วอะแพทว่าทุกคนสวยหมดแหละ
อุ้ย
แล้วแล้วทุกคนก็มีความสวยมีมีความเลิศในตัวเอง เพียงแต่ว่าจังหวะมันจะมาเมื่อไหร่
อืม
ตอนน้องเงียบอะน้องเหงาเลยนะ
เออ
ตอนน้องเงียบน้องก็เงียบสักพักเลยนะ พอมันมันมีมันก็มาแบบให้ชุ่มชื่นหัวใจ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ
อืม
เราจะรู้เองอะว่าคนไหน
อืม
คือคนที่ใช่ การที่แบบหลายๆคนบอกอุ้ยแบบทุกเดือนเลย แปดจี นะ หรืออะไรก็แล้วแต่ คือเรารู้แล้ว น่าจะในความรู้สึกเราเซนส์มันบอกว่า น่าจะไม่ใช่
อืม
อืม
เราก็แค่เร็วเร็วที่จะ
พลิกตัวออก
พลิกพลิกตัว
ทิ้ง
อืม
เฮ้ย ไปแล้ว
อืม
เพราะ
move on
สุดท้ายยืดเยื้อกันไปก็จะมีแต่เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย
อืม
จริงๆแพทกลัวการเริ่มต้นใหม่ไหม
ไม่กลัวเลย
อืม
วันนี้คือเราเราเป็น single mom แบบยุคใหม่เนอะ
อืม
อืม
ที่เรายังรู้สึกว่าด้วยวัยต่อให้เรามีลูกแล้ว เราก็ยังเป็น rare item ของใครบางคนได้ แล้วเรา
เออ
แล้วเราจะทำยังไงให้เราเป็น rare item เราก็ต้องดูแลตัวเองนี่
เออ
เราดูแลตัวเองมาขนาดเนี้ย เราจะนั่งเหงาอยู่บ้านเหรอ
เออ
อืม
ใช่ปะล่ะ
หรือว่าบริหารเสน่ห์ได้ไหมอย่างเงี้ย
คือมันไม่เชิงนะ แต่เราแค่ทำตัวให้มีมีคุณค่า
เออ
ที่ที่คนเห็นแล้วรู้สึกว่า ไอ้นี่มัน rare item นะ
อืม
เออ
อืม
มีลูกก็แล้ว เออ หรือมีผ่านชีวิตคู่มาแล้วแต่ก็ยังชอบอยู่
ก็ยังแซ่บ
เออ
เราอย่างเราพอเราเป็นหนึ่งในนั้น เรารู้สึกว่าเออ นี่แหละคือสิ่งที่เราแบบ อยากเป็นเขาเรียกว่าอะไรโมเดลให้กับ single mom หลาย ๆ คนที่
ไม่ได้ประสบความสำเร็จในความรัก
เขาเรียกว่าเออ มันเหมือนเวลาคนเป็น single mom อ่ะ จะชอบหาแบบเขาเรียกข้อด้อยในตัวเองว่า
อืม
เออ คงต้องเลี้ยงลูกอยู่กับลูกแล้วแหละ ไม่มีใครอยากได้หรอก คุณแม่แล้วมีลูกติดอีกอะไรเงี้ย
อืม
เออ แบบคงแบบชีวิตคงอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า
อืม
ต่อให้ไม่มีใครแต่เราก็ต้องรู้สึกดีในตัวเองให้เยอะๆ
อืมอืม
เหมือนที่วันนี้แพทเป็นว่าต่อให้วันนี้เลยนะไม่มีใครเข้ามาเลยแต่แพทก็จะรู้สึกดีว่าแต่แพทหาเลี้ยงตัวเองได้แพทเลี้ยงลูกไหว
อืม
แพทก็ยังทำงานมีแรงแล้วยิ่งพอมีคนเข้ามาแพทก็ยิ่งรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมา ในที่สุดฉันก็ได้เป็น rare item
อืม
จริงๆ
เออ
จริงๆคุณอะ
มันปลื้มไหมหลายคนยกเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากนะคะคือตอนนี้เหมือนแบบหลายๆคนเวลาแพทไปเจอใครอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่า แม่เป็นไอดอลของหนูเลยนะแม่เป็นไอดอลของหนูเลยนะแพทเลยบอกอุ้ยเอาแต่ดีๆนะลูกเอาแต่ดีๆไปนะเออเอาเอาเอาแต่สิ่งดีๆไปเพราะแพทก็ต้องยอมรับว่าตัวเองมันก็ มีบวกและลบในตัวเองเราเราคือมนุษย์อะค่ะแพทเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตมันแพทไม่ใช่เป็นนางฟ้าเนอะที่มีแต่แบบ เรื่องราวที่โอ้โหดีๆแพทก็มีบวกและลบแพทก็บอกเลือกใช้เอานะอะไรที่ไม่ดีอะเก็บไว้เป็นบทเรียนของตัวแพทนะเก็บไว้เป็นบทเรียนว่าอย่าทำแบบนี้แต่อะไรที่เรามองเรารู้ดีอะเก็บไปใช้เก็บไปใช้เหมือนเราอะเรามองคนคนหนึ่งเราก็มองเขาว่าเอ้ยอันนี้ดีเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปใช้
ด้านดี
อืม
เฮ้ยแต่อันนี้เขา เราคิดว่าไม่ work เราก็ไม่ใช้ แบบนั้นแต่แค่อยากให้ทุกคนมีกำลังใจ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนเวลาแพทพูดกับนาบอะนาบเขาจะเป็นคนแบบ กังวลเขาเป็นเด็กขี้กังวลเพราะเขาก็เป็นเสาหลักของที่บ้านเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาก็ถอดแบบเราไปซะเกือบทุกอย่าง
<laughs>
จริงๆ
ทุกด้าน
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 ทุกด้านโอเค
ทุกด้าน เราก็เลยบอกว่า เออพอวันหนึ่งนับโตขึ้นนับจะเข้าใจเองว่าสิ่งไหนที่นับควรเก็บและสิ่งไหนที่นับควรปล่อย
อืม
อย่างนับเองทุกวันนี้ยังแบบแนะนำหนุ่มๆให้พี่แพทไหม
ตลอดเวลาค่ะ
ต้องดูแล้วแต่ช่วงถ้า
The best
เออ
ช่วงไหนพี่แพทจะทิ้งผู้ชายแล้วกลับบ้านไปนอนก่อนหนูก็จะไม่นัดเพราะว่าหนูจะเสียชื่อไงแบบทำไง
เออ เออเออ เออ
เสียเครดิต
ดีวะ พี่เรากลับก่อนโอมากาเสะมีตั้งหลายคำเขาจ่ายเงินให้พี่เราแล้ว
เออ ตั้งหลายบาท เออ
กลับก่อนบอกว่า
อ่ะปล่อยโป๊ะ
เออ
ง่วงแล้วกลับก่อนเลยจ้า
หนึ่ง ล่าสุดก็คือนัดให้แล้วก็ไปโอ้มากระเสเลยนะ
เออ
คอร์สเท่าไหร่นะ
กี่คำนะพี่แพทเป็นหมื่นนะ
หมื่นสอง
เออ
เออ
ยี่สิบคำ คือเราเป็น feel แบบ ได้ทำความรู้จักกันแล้วไง
เออ
ห้าคำแรกก็รู้จักแล้วว่าเขาชื่ออะไรเป็นมายังไง
โอเค
เราดูเวลาละ สวัสดีค่ะเดี๋ยวอีกสิบคำพี่เสิร์ฟคนอื่นได้เลยนะคะค่ะ
งงม
คือ
เราไม่
าก
คือเน้นเน้นอิ่มไม่เน้น
กินของหวานเหรอ
อันนั้นอันนั้น
คุ้ม
เราไม่กินของหวานเหรอ
คืองงแล้วทำอย่างเงี้ย อ๋อได้เหรออ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออคือ
แล้วผู้ชายว่าไงอ่ะ
เขาคงรีบกลับบ้านไปนอนเลยบอกเป็นอย่างนี้ค่ะเขาทำงานเช้าทุกวันอะไรอย่าง
เออ เออ
เออ
เงี้ย
เออคือเรา
จริงๆจริงๆผู้ชายถ้าเขาจะมารู้จักเขาเข้ามายังไงอ่ะ
ต้องยังไงวะนะ
เขามาติดต่อเรายังไงหมายถึงว่าเอออยากรู้จักพี่แพท
บางทีหนูก็ไปดิวเลยเนี่ยพี่สาวหนูสวยโสด
เออเป็นการ hard sell เหรอ
สนใจ ไหม สนใจไหมสนใจทุก
เออ
จะโปรโมทเหรอ
คนขายเอาขายออกทุกคน
เออ
ตระกูลนี้เป็นอย่างงี้
เออซึ่งแสดงว่าเราต้องรู้ว่าสเปคเขาเป็นยังไง
เออ
ไม่รู้หนูหาหามาก่อนเดี๋ยวก็ชอบไม่ชอบแล้วแต่
เออ อ่ะตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยสเปคพี่เป็นยังไงไม่มี
อ่ะไทยพี่ไงไทยไทยอืม
ไทป์
ต้องยอมพี่แพท ต้องอยู่ภายใต้อำนาจ
เหรอ
ใช่ไหมถูกไหม
เกาหัวเลย
ต้องว่านอนสอนง่ายอยู่ด้วยแล้วกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ไม่เกาหัวเลย
คือมันไม่เชิงว่านอนสอนง่ายคือ
แกยากเลย
คือต้องแพทว่าคำที่นับกำลังจะสื่อคือคำว่าเข้าใจ
อ่าอ่า
เออ
เออ โอเคโอเค
นะนะคำคำนี้น่าจะดีกว่า
<laughs>
ต้องมีประชาเป็นไทย
คำว่าเข้าใจ
ค่ะ
คือเหมือนเรามีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ย
ติดเป็นคนติดก็บอกเขาไปพี่แพท
อืม
เออแพทก็คิดอยู่นะว่าใช่หรือเปล่าคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วเราชัดเจนอะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา อาจจะต้องเข้าใจเราเยอะหน่อยว่าอ๋อโอเคแพทมันภาระมันเยอะอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าอยากจะมีชีวิตด้วยกันอาจจะต้อง ต้องมาดูภาระเราด้วยคือหมายถึงอาจจะต้องมาจอยกับเราในในหลายๆอย่างแล้วแพทเป็นคนติดลูกติดครอบครัวเพราะนั้นน่ะ มันอาจจะหาคนเข้าใจยากว่าอ๋อ ต้องเอาลูกไปทุกที่เลยเหรอ
อืม
หรือบางทีจะไปเที่ยวไปไม่ได้เพราะลูกเข้าไม่ได้แต่เธอจะแวะมาไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่ได้ค่ะถ้าอยากไปก็ต้องเลือกร้านที่ลูกเราไปได้อะไรเงี้ย
อ่
อืม
จะต้องเป็น pub and restaurant สมมติกินข้าวกันเสร็จแล้วคุณอยากไปผับคุณก็ไปแต่เราแย่อะไรเงี้ยแต่ถ้าอันไหนที่ลูกเราเข้าไม่ได้เราก็จะ
า
เราก็จะไม่สะดวกไปละอันนี้เห็นว่ามันก็ต้องใช้ความเข้าใจ เยอะหน่อยอะไรเงี้ยน้องก็เริ่มเหนื่อยในการหาให้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ยังสู้อยู่
แต่ก็ยังหาได้อีก
ยังสู้ แล้วพอเราเทพอเราเทปุ๊บคนที่รับภาระก็น้องเรา
อืม
ผู้ชายก็จะโทรมาด่าน้องเราว่า
อืม
นี่ดิวยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอออ่ะแม่ที่อย่างหนึ่งขอถามเรื่องอาการคุณแม่ตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
อืม
อุ้ยคือตอนเนี้ยต้องบอกว่าคุณคุณย่าค่ะ ก็คือไม่ได้รับรู้อะไรแล้วเนาะเพียงแต่ว่าที่เรากลัวมากที่สุดคือการกลับมาแล้วแย่ไปกว่าเดิมคือก่อนหน้าที่คุณแม่จะหยุดหายใจไปอะค่ะคือเขาก็ ติดเตียงแล้วไม่ได้รับรู้ไม่ได้ตอบโต้แล้วก็แต่ว่า เรายังป้อนข้าวกันได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยขยับแล้วก็ไม่พูดแล้วแหละแต่พอน็อกไปตอนที่แกหยุดหายใจไปเกือบห้านาทีเนี่ยเรากลัวมากคือการกลับมาแล้ว ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเจาะคอ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน หนักมากๆปรากฏว่าคุณแม่สู้มากคุณย่าสู้มากค่ะล่าสุดก็คือไม่ต้องเจาะคอไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อารมณ์
ใส่แค่สายฟีดอย่างเดียวฟีดอาหารเพราะว่าคุณแม่เริ่มลืมเริ่มการกลืนละคือตอนนี้เริ่มลืมกลืนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้อนเนี่ยจะไม่คุณหมอไม่แนะนำแล้วค่ะเพราะว่าจะเกิดอาการสำลักได้พอสำลักปุ๊บปอดติดเชื้อคราวนี้ก็จะเรื่องใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการฟีดด้วยสายแล้วก็ตอนนี้ส่วนท่อปัสสาวะเพราะว่า แกมีแผลกดทับที่ค่อนข้างใหญ่ตรงบริเวณก้นนะคะการใส่ผ้าอ้อมนานๆอะไรเงี้ยหรือว่าแฉะนานๆแล้วเปลี่ยนไม่ทันเนี่ย คุณหมอเขาก็กลัวว่าจะมีปัญหาว่าแผลมันจะตื้นขึ้นช้าตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้คู่กันก็คือใช้ทั้งผ้าอ้อมด้วยแล้วก็สอดสอดท่อปัสสาวะด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกก็กังวลอีกว่ามันจะมีอาการติดเชื้อทางท่อปัสสาวะใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องยอมยอมแลกกันเพราะว่าไม่งั้นแผลมันก็จะไม่ดีขึ้นแต่โดยโดยรวมเลยนะคะ เอ่อล่าสุดเนี่ยแพทก็ย้ายคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลสักพักใหญ่ๆแล้วไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยอิชิค่ะ อยู่ตรงเลียบด่วนเอ่อตรงเส้นเกษตรนวมินทร์ซึ่งก็ใกล้กับที่ทำงานด้วยแล้วก็เดินทางสะดวกสรุปพอย้ายตอนแรกก็ลังเลว่าจะเอาคนจากศูนย์เนี่ยมาไว้ที่บ้าน ทางศูนย์ก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดคุณแม่ เกิดตัวร้อนมีภาวะอะไรอีกอ่ะ อุปกรณ์ที่บ้านมันอาจจะไม่เพียงพอ แล้วกว่าจะนำส่งโรงพยาบาล เดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันจะแย่ไปเหมือนครั้งแรก ก็เลยตัดสินใจร่วมกันว่างั้นก็เอาคุณแม่ไปไว้ที่ศูนย์อิชิค่ะ ซึ่งเขาจะรายงานแพท ทุกสามชั่วโมงอะ ยิ่งกว่าเราดูเองอีก
อืม
ก็จะส่งรูปส่งรายงานทุกๆสามชั่วโมง พลิกตะแคงตัวทุกๆสองชั่วโมงครึ่ง เขาจะส่งรายงานตลอด แล้วแพทก็จะมีเวลาก็คือพอว่างปุ๊บก็จะไปนั่งเฝ้านอนเฝ้า ใช้ชีวิตอยู่กับแกค่ะ แล้วก็ดูสิ่งที่ตอนนี้คุณแม่แบบเราเรา happy มากคือ หน้าสดใสมาก คือ รู้เลยว่าแกกินอิ่มนอนหลับ แล้วแผลต่างๆที่ตอนแรกมันเวอะหวะค่ะ ดีขึ้นจนเราแบบโหแบบ ขอบคุณมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบดีขึ้นมากๆ แล้วก็ มันมีเรื่องของแบบ คุณแม่กลับมานั่งวีลแชร์ได้บ้างอะไรเงี้ย มันก็เป็นผลดีว่าเออต่อไปถ้าเกิดเราจะพาแกออกไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถแกก็กลับมานั่งวีลแชร์ได้บ้างแล้ว สามารถทรงตัวได้อะไรเงี้ยเขามีทำกายภาพยืดเส้น ก็โอเคค่ะ ก็คือตอนนี้ทรงๆ แค่แค่ไม่ได้ใส่สายเพิ่ม ไม่ต้องเจาะคอแพท ถือว่ามันดีมากๆแล้ว
ก็คือคุณแม่ไม่สามารถตอบโต้กับเราได้
ไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้สื่อสารไม่ได้แล้วค่ะ
แต่เพียงสิ่งที่แสดงออกก็คือหน้าตาสดใสร่างกายแข็งแรงนั่นคือการตอบโต้ของเขาแล้ว
ใช่ ใช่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 ค่ะ ก็คือแค่แค่ไม่ได้ต้องใส่สายต้องอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจอันนี้ก็โอ้โห happy มากแล้วค่ะ
อืมอย่างเวลาเราไปนั่งคุยกับแม่เราคุยอะไรยังไงบ้างนั่งเฝ้า
เหมือนเดิม แม่เป็นไงก็จะอย่างนี้เนาะ
อืม
ฮัลโหลคุณนาย ฉันมาแล้ว
เออ
เออ
จะเป็นอย่างนี้ถามนาฟได้ แพทย์คุยกับแม่อย่างนี้มาตลอด ฮัลโหลคุณนายมาแล้ว วันนี้สวยไหมนี่วันนี้ทำผมนี่กล้วยหอมอะไรเงี้ยก็จะ
อืม
เออ
คุยเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะไม่ได้ทำแบบว่า ให้ดูแบบว่า
ต้องโศก
เศร้าสร้อยเศร้าโศกไม่ เป็นยังไงวันนี้ อ้าวเลยก็คือกินอิ่ม
อืม
แม่สบายเลยอยู่ดีๆก็อิ่มเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคุยกันอย่างนี้แล้วก็เป็นไงแผลวันนี้ โอเคนะ วันนี้หนูทำตัวดี <laughs> คุยวันนี้หนูทำตัวดี อนุญาตให้นอนเดี๋ยวปิดไฟให้
เออ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะฟังสุดบทสวดมนต์ไปด้วยกัน นี่ฟังตั้งนานแล้วท่องได้หรือยังคะ
อืม เออ
ว่าจะเป็นอย่างเงี้ย คุยกับเขาอย่างนี้เหมือนเราแบบ เหมือนทุกทุกครั้งเหมือนแต่ก่อนที่เราคุยกันค่ะ
อืม
อย่างน้อยแพทก็รู้สึกว่าเสียงหรืออะไรที่พูดคุยอ่ะ แกตอบไม่ได้แต่แพทว่าแกรู้แกรับรู้
หลังจากนี้ต้องมีการ check up อาการยังไงต่อ
เนี่ยค่ะ อยู่ที่ศูนย์สบายใจเลยว่าเขา check up ให้แพททุกสามชั่วโมง เดี๋ยวเขาไลน์มาแล้ว
เออ
จะเอ่อถ่ายรูปแผลให้พลิกตะแคงตัว
อืม
หายใจปกติ อุณหภูมิร่างกาย ตรวจ เอ ที เค ทุกวัน
อืม
อืม
สุดยอดค่ะ
อืม
โอเค
อ่า
อ๋อน้องโสดนะคะน้องโสดนะคะ
คิวนะ
เอาโสดแล้วเหรอ
อ่า
อ่ะลองขายน้องบ้างที่เวลาน้อง
น้องโสดนะคะ
ผมมียังไงบ้างคุณสมบัติน้องเรา
เพียบพร้อมอย่างแรกเขามีพี่สาวที่ดีมากๆเอาเขามีอ่าเขามีพี่สาวที่
เอ้าทำไมมี tie-in อ่ะ ถ้า tie-in สินค้าเขาอ่ะ
ก็คือถ้าตัวเองโสดแล้วมีพี่มีเพื่อนที่โสดเอามาแพ็คคู่ได้เลย
ดีครอบ แพ็คก็ได้เลยแล้วก็เอ่อครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่น่ารัก
เออ
ไปไหนก็คือไปกันแพ็คคู่
เออ
อยู่แล้วสบายจะเป็นคนเก่งนะคะไม่ต้องห่วงว่าได้ไปแล้วอุ๊ยจะมาเป็นภาระหรือเปล่า
ไม่ทำงานเออ
หาเลี้ยงตัวเองเก่งมาก
เออ
ผู้ชายผู้ชายที่เหมาะกับนับยังไง
ไทยไทยไทย
ใครก็ได้
นิดนึงขอขอระบุนิดนึงเพราะว่านับดูตกใจแล้วใครก็ได้
เขาชอบผู้ชายที่เป็นหัวหน้าเป็นเหมือนเป็นแบบ
ผู้นำ
เป็นเออเป็นผู้นำเขาชอบผู้ชายที่เป็นผู้นำ
เออผู้น
ก็คือชอบผู้ชายนิสัยอย่างเรา
คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเอาจริงๆเลยคือเป็นผู้นำด้วยและเป็นผู้ตามด้วยเขาก็จะไม่ชอบผู้ชายที่แบบตามเขาตลอด
ำอืม
เขาก็ชอบผู้ชายที่มีแนวคิดมีความคิดมีงานมีการทำแต่ถึงเวลา เรียกก็มาอ่า
เออ
เออ
หายากพูดเลย
เออรู้ใจรู้ใจ
ถูกทุกข้อถูกทุกข้อ
รู้ใจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ